ร้อยยี่สิบห้าประวานมีอาการไฟไม่ชาร์จเอามัลติมิเตอร์เข้าไปใกล้ตัวรถไม่ได้ทำให้มัลติมิเตอร์ขยับเขยื้อนเคลื่อนที่ตัวเลขวิ่งเองวันนี้เราถ่ายเป็นคลิปสดมานะครับเป็นคลิปสดนะไม่ได้มีการตัดต่อแต่อย่างใดช่วงท้ายคลิปผมจะสรุปให้นะใครดูจบก็จะได้ข้อมูลได้ความรู้นะว่าเคสนี้จะเกิดปัญหามาจากอะไรนี่เราสังเกตได้จากเอามัลติมิเตอร์เข้ามาใกล้ตัวรถเนี่ยนะมัลติมิเตอร์ทำงานเองโดยที่เรายังไม่ได้ตั้งค่ายังไม่ได้วัดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับเคสนี้นะเดี๋ยวเราไล่ระบบให้ทุกท่านได้ดูเอาแบบคลิปเต็มนะคลิปเต็มๆเลยไม่ตัดเลยคลิปสดด้วยนะครับ
เอายกออกกันนะยกออกเป็นยังไง เอาไปไกลๆ เนี่ย เบิ้ลเครื่อง นะเอามาใกล้ๆกันนะ งงเลยเนี่ย ถอดแป้นชาร์จออกหายอันว่าอาการนี่หาย
แม่น
ถอดแป้นชาร์จออกจากโค้งหาย
ก็ถอดสายกาวถอดออกจากโครง
อ้าวงงละสิ
ว่าถ้าได้วัดหยังอยู่นี่
<laughs> ไอ้มิเตอร์กำอยู่นี่
ฮะ ไปบ่ใหญ่เลยบัด
วัดแบตวัดหยังกับบ่ได้เอามิเตอร์มาไกล
วัดบ่ได้เลย วัดแบตถ้าเบิ่งเด้อเบิ่งสิวัดแบต
อ่าปรับมา ดี ซี เออ ดี ซี ยี่สิบ
เดี๋ยวแป๊บนึง อืม ปวด วัดสิบเก้าพุ่น
ไปทั่วทีบทั่วแดนแล้ว อยู่เก้าอยู่สิบนี่ละมั้ง แปดเก้าสิบนี่ตัวเลขก็สิบ
ไฟมันกระชาก ไฟมันคล้ายๆว่าจ่ายบ่เสถียร มันบ่เร่งจนดันขึ้นสิบธรรมดามันสิบสี่เนาะ
ไฟชาร์จแม่นไฟชาร์จตรงมาสิบสี่แต่ว่านี่มันมาแค่สิบแต่ว่าถ้าเดินเบานี่คือ มันล้อมันบ่เสถียรมันบ่นิ่งเลยนี่ไฟมันบ่นิ่ง
แหงขี้แหงแหงบ่ชัด อาการรถ
เอางงละวัน
รอบรถก็ปกติอยู่เด้เครื่องรถก็ดังปกติเลย
แนวนี้แนวนี้เขาปั๊มไอ้เขาปั๊มไฟไฟใหม่ปั๊มเขาด้วยนี่
มึงไม่วะมึงไม่วะ บ่ได้วัดเด้วันไปเด้เออ
เออเออ
เออเออ อยู่ไส อืม ดับรถนี่เลขศูนย์ตรงปึ๊กเลย
ถอดแผ่นชาร์จออกปัญหาดิงงเลย แต่ว่าไฟช็อตมันน่าสิช็อตเฮาแล้วนี่เฮาก็แตะอยู่นี่
แม่น มันก็บ่ดูดสิ บ่ได้เป็นตานั่นเดี๋ยวนี้ก็เป็นเห็นบ่น่ะ อ่ะ นี่ล่ะเมื่อวานนี่ นึกว่ามิเตอร์รวน อืมถ้าสายมาอยู่ตำแหน่งนี่
คอยหัวเทียนอยู่ไสมันขึ้นมาจากคอยหัวเทียนบ่ได้เลย
นี่ว่า อยากแล้วมันสิขึ้นมาแต่ไส
ขึ้นมาจากคอยหัวเทียนหรือเปล่ามาอยู่ใกล้ๆคอยหัวเทียนน่ะ
ว่ามันก็มันบ่นั่นมันต้องดูด
เป็นคลื่นไฟฟ้าออกมานี่
มันต้องมันบ่ได้จับความถี่จังซั่นมันอาจจะเป็นกระแสมารบกวนบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นกระแสอิหยัง
เออ
มันบ่เฮาบ่ได้จำใส่หยังเลยล่ะมัน แปลกบ่
ไม่แปลกเลยแต่ว่าสั้นบ่ขึ้นมาได้นี่
เอาสายมาไว้นี่เห็นบ่ บ่ได้วัดเลยเด้
เอามาใกล้แผ่นชาร์จเป็นจั่งใด
เป็นคือกันแฮงเป็นแฮง
เป็นคือกัน คลื่นมันสิมาจากไสวะ
เอาออกจากเครื่องก็เป็นเลขศูนย์น่ะ
ออกไปก็เป็นศูนย์ปกติ
อืมแต่ก็นึกว่ามิเตอร์ข่อยล้วนมันตกพื้นเมื่อวานนี่พามันเป็นหยังอืม เป็นหมดเลย อืม
ใกล้แผ่นชาร์จก็ขึ้นใกล้คอยหัวเทียนเฮียงขึ้น
อืม
ใกล้คอยหัวเทียนเฮียงไปไปไปกันบางใหญ่มันก็น่าเดี๋ยวไฟ รบกวนน่าสิมาจากนี่มั้ง
มันก็สิบ่ดูด
ไม่ค่อยรุ่นอื่นมาลองเลยเด้กุปปี้กุปปี้ยืมกุปปี้ก่อนบ่ได้บ่ อ่ายืมกุปปี้มาใส่ รถไฟอ่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำการเปลี่ยนคอยล์หัวเทียนผมจะ test กับตัวผมเองเป็นคนลงมือทำการตรวจเช็คเองนะซึ่งตัวผมเองสันนิษฐานว่าคอยล์นะคอยล์หัวเทียนตัวนี้มันเสียมันส่งคลื่นสัญญาณอะไรก็ไม่รู้นะออกมาทำให้มัลติมิเตอร์ของเรารวนนะซึ่งในเคสกรณีแบบนี้ที่เขาว่าไปจอดเติมน้ำมันไปจอดเติมน้ำมันแล้วเกิดไฟไหม้คลื่นพวกนี้จะไปแทรกทีวีจะไปแทรกโทรศัพท์ของเรานะและที่สำคัญนะในหัวเทียนมันจะมีตัว อาร์ กำกับอยู่นะอ่า อักษรพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับสัญญาณไฟนะคลื่นไฟที่ออกมาในลักษณะแบบนี้มันเป็นตัวควบคุมป้องกันอ่าเกี่ยวกับคลื่นไฟฟ้านะไม่ให้คนเป็นหมันไม่ให้มันไปแทรกทีวีไม่ให้มันไปแทรกอ่าเกี่ยวกับเรื่องของโทรศัพท์นะ เมื่อเราทำการตรวจเช็คเห็นไหมเราจะสังเกตได้ว่าเมื่อเราเอา นะมัลติมิเตอร์ไปตำแหน่งอื่นนะเอาไปตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่คอยล์หัวเทียนมันเป็นปกติแต่ถ้าเอามัลติมิเตอร์เข้ามาใกล้คอยล์หัวเทียน อ่ามัลติมิเตอร์จะรวนในลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะเราจึงสันนิษฐานฟันธงได้ว่านะครับคอยล์หัวเทียนเสียแน่นอนนะคอยล์หัวเทียนเสียแน่นอนเพราะว่าตอนแรกเรายังไม่ได้คลายน็อตออกนะคอยล์ยังยึดติดกันกับโครงสร้างนะมันยังลงกาวอยู่นะครับตอนนี้เราถอดออกมาแล้วคลายน็อตออกมาแล้วมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับอ้าวนะครับนี่เอามาใกล้แผ่นชาร์จมันก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าเอาไปวางกับกล่อง อี ซี ยู มันก็ไม่เป็นไรแต่เอากลับมาที่คอยล์หัวเทียนเป็นอาการเดิมนะรถคันนี้มีอาการไฟไม่ชาร์จแบตหายนะครับทุกท่านนะทีนี้เราจะ test ให้ทุกท่านได้ดูเมื่อเราทำการยืมคอยล์หัวเทียนของรถคันอื่นมาใส่นะครับอันนี้เราถอดเปลี่ยนคอยล์หัวเทียนแล้วนะครับไปยืมของคันอื่นมาใส่เนี่ย ระบบกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับระบบกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับทุกท่านนะก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยเอามิเตอร์มาจิ้มเอามาเนี่ยเอามาชนกันกับไอตัวคอยล์หัวเทียนเลยนะมัลติมิเตอร์เป็นปกติไม่มีการขยับเขยื้อนแต่อย่างใดนะครับทุกท่านนี่ก็คือปัญหาที่เรานำมาเสนอให้กับทุกท่านได้รู้ได้เป็นแนวทางนะครับทุกท่านนะ
สาเหตุมันตายรู้ตายไว้
ซึ่งในกรณีคอยล์หัวเทียนเสียนะมันอาจจะกินกระแสไฟก็เป็นไปได้ปล่อยกระแสไฟลงโครงลงตัวถังทำให้ไฟชาร์จไม่พอและอาจจะเชื่อมโยงดึงให้ชิ้นส่วนอื่นๆภายในตัวรถของเราเสียหายไปด้วยหรืออาจจะมีชิ้นส่วนอื่นๆ ที่เป็นตัวแปรหรือว่า อ่าเป็นตัวที่สร้างความเสียหายให้กับคอยล์หัวเทียนนะอ่ามันก็จะมีอยู่สองประเด็นนะครับอย่างที่อ่าเรานะได้บอกไปให้ตีความหมายให้เข้าใจว่าหนึ่งคอยล์หัวเทียนเป็นตัวต้นเหตุทำให้ระบบอย่างอื่นภายในตัวรถเสียหายหรือไม่ไฟมันก็เลยไม่ชาร์จ อ่าหรือประเด็นที่สอง ระบบอย่างอื่นของตัวรถเสียหายทำให้ ตัวคอยล์หัวเทียนมันเสียตามไปหรือเปล่านะครับเวลาเราเช็ครถเราก็ต้องเช็คมองมองสองมุมแบบนี้นะครับแต่ในเคสนี้นะครับทุกท่านเราสันนิษฐานไว้แบบนี้ คอยคอยมันเสียเพราะ แผ่นชาร์จของเทียมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ใครดูจบคลิปนี้นะได้คำตอบนะแต่ถ้าใครดูผิวเผินก็อ่ะตามเขาแค่นั้นสวัสดีครับ